สื่อเทพประทานพร เทวดาให้โชค องค์พระเมตตา คนลายมือกากบาท กลิ่นสาบเสือกำลังจะเข้ามา ท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าหมอซันพูดอะไร กลิ่นสาบเสือมันคืออะไร มันไม่ใช่เสือที่อยู่ในป่า มันคือกลิ่นตัวของท่านนั่นเองครับ ท่านอาจฟังแล้วงง ว่า เฮ้ย เรานี่นะ เป็นมนุษย์คนธรรมดา แล้วทำไมมันมีกลิ่นเสืออยู่ในตัว เขาเรียกว่ามีอำนาจมีวาสนา มันมีกลิ่นพลังซ่อนเร้น มันมียศ มันมีตำแหน่ง มันมีวาสนาอยู่ในตัวท่าน แต่ว่าบางทีมันไม่ได้ดึงมันออกมา ท่านเคยเจอลักษณะของบุคคลที่มีกลิ่นสาบเสืออยู่ไหม กลิ่นสาบเสือหมอซันจะเปรียบถึงอะไร จะเปรียบถึงคนมีอำนาจมีบุญมีวาสนานั่นเอง มันมีอะไรบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ในกลิ่นตัวเขานะครับ ท่านอาจจะมีแฟน ลักษณะที่มีอำนาจมีบุญวาสนามาก่อน เคยรู้จักเคยคบหากันมาก่อน แล้วท่านจะได้ลักษณะกลิ่นตัวของเขา กลิ่นของเขามันมีเสน่ห์ มันมีอำนาจ มันมีบารมี แล้วอนาคตเขาไปได้ไกล คนลายมือกากบาทมีพลังซ่อนเร้นอยู่ กลิ่นสาบเสืออยู่ในตัวท่าน เคยเห็นสาวสวยๆไหมครับ ท่านลองได้กลิ่นตัวเขาดูสิ เคยเห็นหนุ่มหล่อๆ หรือว่าหนุ่มที่มีบารมีไหม ลองได้กลิ่นตัวเขาดูดิ กลิ่นมันมีลักษณะกลิ่นสาบ สาบของมนุษย์นี่แหละ แต่หมอซันเปรียบเป็นสาบเสือ เพราะว่ามันมีอำนาจ มันมีบารมี มันมีวาสนา 15 กันยานี้ เตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค อำนาจจะแบ่งปัน ท่านจะรับทรัพย์ด้วยพลังบางอย่างจากตัวท่าน เตรียมรับทรัพย์โดยโชค เรามารับฟังกันว่า 4 ลางบอกเหตุมีอะไรบ้าง จะบอกถึงตัวท่าน ดวงชะตาฟ้ากำหนด ลางบอกเหตุแรกบ่งบอกได้เลยครับ จะมาจากกลิ่นธูป บางคนอาจจะไม่เชื่อเรื่องกลิ่นธูป อาจจะไม่เคยสัมผัส บางคนอาจบูชาหลวงปู่ทวด แล้วจะได้กลิ่น ธูปประจำเลยนะครับ เพราะว่าองค์พระมีบารมีและมีมวลสาร พบติดตัวแล้วไปไหนคนก็รู้สึกว่า โอ้โห คนนี้ไปไหนแล้วรู้สึกมันมีกลิ่นธูปตามตัว เพราะอะไรครับ เขาบูชาองค์พระ เขามีบารมี หลวงปู่ท่านเมตตาตามตัว ลางสังเกต ลางสังหรณ์แรก ไม่ใช่ลางสังหรณ์นะครับ เป็นลางบอกเหตุทางด้านดี เขาเรียกว่าลางมงคล จะบอกว่ากลิ่นตรงนี้ไปไหนจะเจริญรุ่งเรืองลางสังหรณ์แรกถ้าท่านรู้สึกว่าตัวเองในกระเป๋าตังค์ ล้วงเงินออกมาก็มีกลิ่นธูป ล้วงเงินออกมาก็มีกลิ่นหอมหอมหอมมวลสารต่างๆของวัตถุมงคล มันแปลกนะกลิ่นมาจากไหนไม่ทราบ บ่งบอกได้เลยท่านเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคอำนาจวาสนาจะเข้ามา แต่ว่าพยายามรักษาเอาไว้ให้ดีให้ยาวนาน อย่าผิดศีล ข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ข้อ2ไม่ลักทรัพย์ข้อ3ไม่มีกิ๊กข้อ4ไม่พูดปดข้อ5ไม่กินเหล้า อย่ามี ไม่งั้นระวังกลิ่นธูปจะหายไปนะครับแล้วโชคลาภวาสนาบุญอำนาจใหญ่มันจะเข้ามา คนเรามันจะเข้ามานับครั้งได้นะ บางคนบอกว่า บุญวาสนาฉันไม่เคยเข้ามาเลยเดี๋ยวมันจะมีสักหนึ่งครั้งบอกได้เลย ตามศาสตร์ในตำรากล่าวว่าบอกไว้ว่า ดี3ครั้งชั่ว3ครั้ง ถ้าบทจะดีมันก็จะดีสุดๆท่านจะรู้สึกแช่มชื่นมีความสุขแต่ว่าท่านจะต้องตั้งสติให้มั่นและโกยให้ได้ ลางบอกเหตุแรกคือกลิ่นธูป สังเกตให้ดีเงินทองที่จะไปยื่นให้ใครใครก็อยากได้รับเขาจะตกใจว่าฉันได้รับเงินมามีกลิ่นธูปตามเข้ามา โอ้โห บุคคลคนนี้เป็นคนมีบุญวาสนามีโชคลาภมีเงินทอง อย่าวัดกันที่ขับรถรุ่นอะไร วัดกันที่บารมีทางด้านจิตใจนะ มาดู ลางบอกเหตุที่สอง ลางบอกเหตุที่สองเป็นลางบอกเหตุที่ดีส่วนมากลางบอกเหตุจะมาเกี่ยวกับสัตว์สิ่งของทั้งนั้นเลยแล้วก็มาจากทางกลิ่นอากาศ พระอาทิตย์ทรงกลดก็ได้ แต่ลางบอกเหตุนี้หมอซันจะบอกเกี่ยวกับคนลายมือกากบาท จะมาในรูปแบบนก ท่านต้องสังเกตให้ดีว่านกตัวนั้นเป็นนกมงคลหรือไม่ เป็นนกแบบไหน นกกาหลง ชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง เสน่ห์มหาโชคลาภจะมาสู่ตัวท่าน ท่านจะรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีท่านจะได้เจอคู่ที่มีอำนาจมีบุญวาสนาร่ำรวยตั้งแต่วัยรุ่น บางคนบอกว่าหนูไม่ได้อยากมีแฟนรวย อย่าครับผมอย่าครับผมนั่นคือของแถม ทำไมอ่ะครับ แฟนคุณเป็นคนมีบุญมีวาสนาไม่ได้หรอ มีคนคอมเมนต์นะบอกว่าหนูไม่ต้องการคนรวย หนูต้องการคนที่ฐานะใกล้เคียงกับหนู นะครับพออยู่ด้วยกันได้ ทำไมอะครับ คู่มันวัดกันที่เงินหรอครับมันไม่ได้วัดกันที่เงิน เขาจะรวยแต่รวยก็ดี จิตใจดีงามก็มี จนก็จนด้วยปัญญาก็มีจนรวยด้วยความชั่วก็มี นะครับ คนจนก็ชั่วก็มี คนจนดีก็มีไง แล้วคนรวยจะดีไม่มีหรอครับ รวยก็ดีไม่จนก็ดี ดีทั้งนั้นแหละ ขอให้เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณเป็นใช้ได้เพราะฉะนั้นบุญวาสนาถ้านกเข้ามาทักบินเข้ามาในบ้านและเป็นนกที่มีบุญวาสนาเข้ามาในบ้านแปลว่าอะไรคุณจะมีเสน่ห์เป็นอย่างมาก โชคลาภวาสนานกกาหลงเข้ามาในบ้านนกกระยางเข้ามาในบ้านนกอะไรอีกนกเขาแมวนะครับดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จนกฮูกก็ได้นะ รับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐี กลิ่นสาบเสือมันจะซ่อนอยู่ในตัวของคุณ นะครับพยายามอย่าอาบน้ำหมอซันก็พูดไปเรื่อยนะครับมันมีกลิ่นอยู่ในตัวอาบน้ำยังไงก็ไม่หมด นะครับ มันอาบยังไงก็ไม่หมดหรอกถ้าคนมันมีกลิ่นสาบอยู่ในข้างในตัวมันจะมีจริงๆลองไปดมของแฟนคุณก็ได้ นะครับมันจะมีกลิ่นสาบ นะครับ มันจะมีบางคนไม่อาบน้ำเลยมันจะมีนะแต่ว่ามันสาบหอม มันมีจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นคนลายมือกากบาทดวงไม่ธรรมดามาดูลางบอกเหตุที่3ลางบอกเหตุนี้อาจจะเป็นมาจากเสียงรูปแบบเสียงหรือว่าการฝัน รูปแบบเสียงจะเป็นยังไงก็เป็นเสียงที่มงคลนะ ไม่ใช่เป็นเสียงที่ไม่มงคลนะ เสียงไม่มงคลเป็นยังไงนะครับก็เป็นเสียงงาน อะไรครับงานศพ งานเกี่ยวกับเรื่องราวสูญเสียนะครับหรือว่าเพลงไม่มงคล นั่นคือลางไม่ดี แต่ว่าเราพูดถึงลางดีไง เสียงที่เป็นมงคลเป็นอะไรครับเสียงระฆัง นะครับเสียงระฆังเสียงกระดิ่งนะครับเพราะฉะนั้น บางคนนะพอได้ยินหมอซันพูดนะรีบปรับเสียงในมือถือเลย เป็นเสียงกระดิ่งนะครับโทรมาเนี่ยโทรศัพท์ติ๊ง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 เสียงมงคลนะครับ บางคนเปิดเพลงนะ แต่ละเพลงอะนะครับ โอ้โหไม่มงคล นะครับ ชีวิตเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานฟังเพลงอกหัก มันไม่ใช่ลางดีอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงเข้าใจว่าท่านฟังแล้วมันชิลๆมันมีความสุขรู้สึกมันเจ็บปวดหัวใจมันเฮิร์ต รู้สึกมันมีความที่มัน สะใจในชีวิตมันโดนอกหักนะครับแต่มันไม่ใช่เรื่องลางดีไง มันไม่ใช่เรื่องลางดีเพราะฉะนั้น เรื่องพวกนี้สำคัญอย่างมากเสียงตรงนี้เป็นเสียงอำนาจ เสียงอำนาจเป็นอย่างมากเสียงกระดิ่งเสียงระฆังเสียงแตรรถ นะครับลองกดแตรนะเพ่นกันหมดนะครับเรื่องมูเตลูเพ่นหมดมันมีเสียงมันมีอำนาจอยู่ เสียงคำรามเสือ นะครับบางคนอาจจะไม่เชื่อว่าเฮ้ยเสียงเสือนี่นะแล้วจะไปฟังที่ไหนไปฟังในป่าเหรอ ใน YouTube มีครับ หมอซันทำคลิปเสือโคร่ง กดเลยลิงก์ได้ล่างด้านล่างคลิปนี้มีนะครับฟังเสียงเสือ เสียงเสือมีอำนาจ ลางบอกเหตุที่3คือเสียง นกเสียงเสือเสียงแมวแมวแมว มีอำนาจนะบอกไว้ก่อนนะ ลางบอกเหตุที่3แม่นยำเป็นอย่างมาก มาดูลางบอกเหตุที่4ลางบอกเหตุที่4เกี่ยวกับอากาศ ฝนตก นะครับ ท่านอย่าคิดว่าเฮ้ยฝนตกแล้วเป็นลางไม่ดีหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ฝนตกเป็นลางดีสำหรับใครบางคนหมอซันถือว่าเป็นลางดี นะครับฝนตกลงมาปล่อยๆ นะครับแล้วบางคราวตกจนมีกบคางคกอึ่งอ่างกระโดดออกมา โอ้โห อำนาจวาสนาบุญกำเนิดขึ้นมาแก่ตัวท่านเลยท่านจะรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐี ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองไม่เชื่อลองดู นะครับตอนฝนตกแล้วฝนหยุดตกนะมีกบอึ่งอ่างออกมานะร้องอบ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  โชคลาภกำลังจะเข้ามา เงินทองเข้ามานะครับบางทีเราอาจจะเจองูกำลังสู้กับกบอยู่ ท่านเคยเจอไหม นะครับ ตีตัวเลขให้ถูกแล้วกัน ตีตัวเลขให้ถูกนะครับโชคลาภวาสนามาอยู่รอบตัวคุณนั่นแหละนะครับ สื่อประธานเทพต่างๆเนี่ยเขามาสื่อทางไหนทางนั้นแหละนะครับอาจจะเป็นวัตถุสิ่งของ นะครับ แต่ต้องเป็นสื่อมงคลนะ ไม่ใช่สื่อไม่มงคลนะครับเป็นสัตว์เป็นรูปสัตว์มาเป็นมงคลแน่นอนนะครับผม โอเคครับขอให้ท่านเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค15กันยานี้เป็นต้นไปอำนาจวาสนาจะบังเกิดแก่ท่าน กลิ่นสาบเสือจะอยู่ในตัวท่านเดินไปไหนจะโปรยเสน่ห์ออกไป จะรับทรัพย์รวยโชคเจอคนที่มีบุญวาสนาเป็นคู่แท้ จะหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง เฮงรวยปังแช่มชื่นเป็นที่สุดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ทุกคลิปของหมอซันถือเป็นธรรมทานนะครับกดแชร์ไปก็ได้บุญนะครับกดแชร์ไปนะครับสวัสดีครับขอให้ท่านแช่มชื่นนะครับสวัสดีครับ